อะไรของมันวะเด็กพวกนี้อ้าวอุ้ยป้าป้า<ะ>ปา้าเพิ่งบอกใครนะว่าหนูอะจะแอบอยู่ในห้องนี้ไม่อยากเรียนคาบครูเป็นสีเพราะมันน่าเบือ่อทำไมพูดคำเดียวกันหมดเลยวะเนี่ยฉันละงงจริงๆเฮ้ย <c oughs> อ๋อ,อไม่อยากเรียนคาบครูเป็นสี จะขอโดดเรียนอย่าบอกใครนะเป้าหนูมาลังหน้าอ้าวอจริงเลยนะป้านะถูกต้องหนูเบื่อมากเลยอ่ะข้าประจานพินศษเนี่ยไม่อยากเรียนเลยอ่ะป้าห้องกลางมีคนเข้ายังนิดหน่อยอย่าบอกใครนะป้าโอ้มันหายใจกันออกรู้ไงว่านะ่าเข้าไปขนาดนี้กบ ป้าจ้ะป้าก็รู้ใช่ไว่าชันสอนได้หลายวิชามากรู้จ้ะแต่วิชาสังคมน่ะฉันเบื่อมากเลยเนี่ยครูอรลรวนน่ะเอาอ,อาท้องมดลูกยังไม่เข้าอู่เลยท้องแย่ต้องลาเนี่ยฉันต้องมาสอนแทนชั้นก็เบื่อนะประวัติศาสตรอ์อ่ะวันนี้โดดแหละฉันจะโดดสอนละป้าเอาจริงโดดวันอื่นดีกว่ามั้งคะโดดวันนี้แหละอย่าบอกแคนนะป้าเออครูครูค่ะนั่นมันเข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเพิ่งทำความสะอาดไว้เดี๋ยวเข้าห้องนี้ไม่ทันแล้วไปห้องนู้นถ้าเห็นไักเรียนไหมเออไม่เห็นเลยไม่เห็นไม่เห็น งสนุกอีกแเนี่ยอะไรออกมานี่มึงสนุกอะไรกันเนี่ยเอาโดดสอนโดดโดดโเรียนอยากโดดนู่นเลยไปโดดตั้งชั้นสี่ลงไปชั้นล่างเลยผัวใหม่อีกแล้วมั้งเนี่ยทำทั้งวันแล้วพ่อไม่ให้มันเรียนทำไมไม่เรียนมันน่าเบื่อ่ะน่าเบื่อน่าเบื่อลาออกไปมันอยู่แล้วผัวให้มัสอนหนังสือ โยดุ้โยดี่แล้วไปสอนแทนเขาเขาให้ตังค์ไหมให้ค่ะให้แล้วให้แล้วไงให้กระสอนไมสิ